ขับรถชมวิวครับพี่น้องวันนี้ บรรยากาศดีครับหลังฝนตก บรรยากาศหลังฝนตก ตอนนี้ประมาณบ่ายสามแล้ว ฝนยังเซาตกฝนตกแห้งมากพี่น้อง น้ำคลอง หลังจากที่ฝนตกเราก็สิพามาตึกปลาครับวันนี้ นี่ครับพี่น้อง
ร้านตึกแม่ลูก สิดุงน้อยเฮา
ตึกอย่างอีพอโทรนำมา
อ่า <laughs> หานี่ อืม มาไปลงไปเบิ่งสะอยู่ยันยันน้ำลุเอ้ยน้ำใจลุมาลุอะไรฮะ นั่นมันป่าออกในเถียงอะนะ
ฝนตกแห้ง
เดี๋ยวมันออกหวะบุลุลายดอก มันหักบุล้นดอกพอดีอันเป็นห้อยตีนนะ
ยกเอายกเอาสะดุ้ง
ว้าโหจะต้องหลายละ
โอ้ยสูงมากก็จะฝนยังบ่แห้ง เออ มันแดดเอาลักเขือเมื่อผู้
บ่
เครื่องกระยางละมา
บ่ ตึกบ่ล่ะลูก
มาละ
บ่
แอปปิงดื้อ แอปปิง อ่าบ่มีเลยนะ
คือกระยางละ
เต็มกระยังละ
โตว่าก็ อีอีดำจากมาน้ำก็บอกให้มาอีดำอยู่สะดุ้งเสียละโกอยากมาน้ำเขาบอกย่านบ่มีหลงตึก
อ่า
อยากกระด้วน ขึ้นมา อย่างก็ใหญ่แต่แท้
โอ้ยพออยู่ใหญ่
โตเพิ่นว่าก็ยังหาเฮ็ดอายคนนี่แหละโตนั้นผัดลุก้น
ลุงน้าน้อยลงใส่ก็ลงได้อันนี้ผัดลงได้เลยเออสะดุ้งใหญ่อันนี้นะบ่ได้ภาษากิ้วได้อันนี้รอด
วิดีโอ
มันต้องเอาสะดุ้งที่นะสะดุ้งอันมองที่นะ ของกูอันนี้เขา
คือตายามกายไปแล้วบ่
ไปละ
ฮะ
นอนสิเอ้ารักมาเกลือชุมเจ้าบ่
ข้อ
มองตานะนะ
เขาว่าแก่ไปให้ผู้ใดเด้เต็มรถนึง
แกไปให้อันหัวจ่อง เราเฮ็ดไม่จอกนะ
เบียกเมื่อยเลย
อืม โอ้ยคักแต่เนาะสิลุกนะเนาะซ้ำนั้นเบอร์ห้องตูก็ได้
บ่มาซะ
โยยันบ่มีโดนตึก
มาซาบ่ฮัลโหล
อืม
อันนั้นก็ยิตึกเขาอ้อย
มันก็บ่คือสิลุกใหญ่ดะคักฮะ
ว้าวอันนี้ก็บ้านจองกับ
บ่แล้วสะดุ้งน้อยฮะผัดสุดท้ายยอเด้
มันบ่เมื่อยพร้อม
เวทเวทเวทเอาเออ
สะดุ้งน้อยค่ะ ใหญ่ค่ะมันนั้น
ปลาซิวหลายขนาด ถึงมาปล่อยอยู่ซะอ่ะ
สะดุ้งใหญ่ค่ะมันบ่ได้คือค่อยเลยนะมันร้อน
เออ บ่อย
เดี๋ยวได้อะแมวนี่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 
แค่มันยังอยู่บ่ปล่อยไปเลย
ตามทาง
นี่
นี่สำรองนี่เด่น น้อยคือปลาแต้ค่ะบ่ นี่สำรองเนาะก็ขึ้นเลยได้นี่
โอ้ยจะให้นั้นเนื้อเอาสะดุ้งอัน สะดุ้งมองนะ ที่นะ
ทำของปโลนะก็ลงได้บ่
อืม
ลงมาเล่นที่
บ้านละเกือบสิบตัว
ท่านมันไม่สิอยู่ไป
โอ้ยหลายเวียกหลายเถาะ
เอาซ้ำนั่นละว่าแม่
โอ้ยมันได้หลายได้ คันมัน
ผู้หนาโต ลาวค่ะ จงควายนี่บ่ ใช่อันนี้นะ ปลาจงควาย ซื้อเอา เนี่ยเบิดลายเม็ดเข้าไปยำกัน เมื่อก่อนนะ แม่ไปทางไหนมื้อนี้เหรอ อยู่พุ่นบ่ ในบ้านได้แห่นะ ฮะ แห่ตึกในบ้าน บ่ บ้านกับบ้านเด้
บรรยากาศตึกปลาครับ
แห่บ้านนายก
วิถีชีวิตบ้านเฮา ตอนนี้ก็ได้ไปเฮ็ดเวียกต่อครับให้แม่ตึกปลาไว้ เดี๋ยวรอบหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับตึกกันหิมทางเลยครับ อันนี้คือทางใหญ่ นี่ครับอันนี้สิเป็นห้องน้ำที่ไหลมาจาก ปูนทุ่งนากว้างทางใต้ นี่ครับน้องกำลังตึกสะดุ้งมันมาน เอาสบายดีครับ ได้ป่ะปลา ผู้ตัวพี่กับผู้ ห้องเซลเซล
เขาประทายบัญชีกันย้อนใช่
เอาลง YouTube ได้นี่
ฮะ
ปลาให้ นี่กระติกน้ำเนาะ
พูดทางพูดกัน จะลุงนะปืนนะผม ใต้ผม ไอ้โจงคนย่อไม่ได้ อ๋อที่สีเราไปใช่ไปแล้วนะ
โอ้มัน มันอยู่ตอนนี้ เต็มอยู่
ไปไปแล้วนะท่าน
นี่มันมาพักตอนนี้นี่
กี่เดือนเนี่ย อ๋อเอ็นเลยฉลาเพชรนี่
อือฮึ
เบิ่งเนื้อเนื้อล้างเท้า
ปลา
เอาออกก็มีเป็น
น้อย สีดุ้งมันถี่เพราะ น้ำมันบ่รอด
อืม อืม ตัวไร เข้า ตั้งสิที่ไหลมันเงาล่ะ
มีแต่คนมันมานมัน ข้างนอกกลมกับ ว่าละสิบว่าเศร้า ปลาน้อยอยู่ อือฮึ โอ้ลูกปลาคออีกนะ
อืม คนน้อยอยู่
ลูกปลาคอเต็มเลย
ไอ้สองคนมาย่อมันทำแน่น ไม่เป็นไรนะลูกย่อเอา
ใส่กระเทียมมา เฮ็ดจ๋า เฮ็ดจ๋า อ๋อ กดโทรศัพท์ผิดบ่ มันก็เปลี่ยน เพราะน้ำมันบ่ไหลเข้าไปแล้วปลามันเลยบ่ลอย
น้ำมันยุ่ง มันตกอยู่หั่นล่ะ ผมพูดได้แห้งอยู่ ว่าทางพุ่นแห้งอยู่พุ่นกินนี่ ตรงนี้ทั้งของผมเนี่ย